โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเก็บด่านย่อยของพื้นที่ World หกกันนะฮะ ก็เดี๋ยวด่านแรกเลย การค้นหาดอฟนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า ผมขอตั้ง การค้นหาดอฟนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ปกป้องโกดังเสบียงซะนะครับ แล้วก็มีพื้นที่รังหนูนะฮะ แล้วก็มีพื้นที่คำขอของช่างทำรองเท้า เท้าบ้าอะไรเนาะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนภาษาก่อนนะฮะ โอเคครับ เราไปเก็บด่านย่อยกันครับ เริ่มด่านแรกนะครับ Shoemaker Forward นะฮะ คำขอของช่างทำรองเท้า จะจบได้หรือเปล่า คอยติดตามกันนะครับ โอ้โห Hurry you nine ยังไงอัศวิน A Master Craftsman of Gourmet Russian was a pair Gourmet to complete my assist. I think hit hit him in the end. เขาน่าจะโดนโจมตีจากมดนะฮะ เปิดทางลับให้เราฮะ แสดงว่าเราต้องไปตามทางนะฮะ อย่าคิดเยอะครับ คุณได้ยินเสียงโฆษณาโอ้แข็งนะฮะ แข็งนะฮะ Please tell me ตอนนั้นน่าจะแข็งสุดนะฮะ Help her ฮะ Thank you so much. I thought I was going to die in this Antronum. What's that horrible thing to say? That pockets must be in the village. ไม่สนฮะ มุ่งตรงไปที่กล่องสมบัติ โอ้คาถาแห่งฟินิช ไม่ใช่ละ เฟรมบิง เฟรมบิงนะฮะ เฟรมบิง เฟรมบิง กลับมายังพื้นที่นะฮะ มาเหยียบเขาให้ฮะ What Please get him back. I will follow you as soon as I'm ready. ฉันจะตามไปถ้าฉันพร้อมฮะหลอกเราไปใช้งานแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวตามไปนะฮะ งั้นผมยังไม่ทำอะไรมันนะฮะ
Done my part. Can I rest now?
Wait, who are you? เจ้าเป็นไผ Tell us is you here to save him. Protect assistant อ้าว Person คุณคิดว่าคนนี้จะหลอกเราหรือเปล่า มันจะไม่จบเท่านี้นะฮะ ผมเดานะฮะ มันจะต้องมีเงื่อนงำมากกว่าที่เป็นอยู่ Quest complete โอเค ผมก็เดาไปเรื่อยนะฮะ ไม่รู้ความจริงไม่จริงนี้ เราไม่รู้เลยฮะ เพราะว่ามันยังมีอีกพื้นที่หนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปนะฮะ Finally Gomeshu อาชาสบาวโดน ว้า เหมือนโดนลากไปเชือดนะฮะ คือมันไม่จบเท่านี้นะฮะ แต่เราก็ได้มาแล้ว Two hand You always wonder about material บอกมาว่าของที่ใช้ผลิตอยู่ที่ไหน ต้องใช้เนื้อของหนังของไอ้นั่นนะฮะ You understand your right some นะ You saw everything กดเอาเหียออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ อุ้ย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 ติดนะฮะ ติดนะฮะ ติดนะฮะอุ้ยยังไม่ได้คอมโบเลย ข้าช่วยเจ้าแล้ว เออไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ มันต้อง มันบอกให้คุยอ่ะ แต่มัน มันต้องมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่แน่ๆ You said you need a golden shoe, golden shoe, but that skin don't have to be mine, right? Oh, master, you understand? Sing you semesters, right? ฮะ ไอ้เหี้ย หักมุมในหักมุมนะฮะ Complete and get all reward เอ่อ summon reward เราไม่ได้นะฮะ ก็ไว้ทีหลังนะฮะ ก็ มาแร็กดอนะฮะ ไปกันครับ กับด่านที่สอง พื้นที่อะไรเอ่ย Mouse Hole นะฮะ รังหนูนะฮะ มีบางอย่าง
I've done my part. Can I rest now?
มีพุ่ง มีพุ่งนะฮะ พุ่งตามเรานะฮะ
Rest now.
เห็นรูฮะ เห็นรูต้องไปฮะ Copper Shield นะฮะ
They don't hurt back. You don't need me.
กดผิดนะฮะ คอมโบผิดชีวิตเปลี่ยนนะฮะ ตามมันไปครับ
No. Hey. I sleep. Thank you for the treat. What? No.
อือหือ อือหือ แข็งนะฮะ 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 ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ้าว เวท ไอ้นอส อาเมา สี่ P U N nine I just want to live a quiet life selling cheese. I will give you spare custom. เอาไป เหมือนโดนโดนขับใส่ไล่ส่งนะฮะ โอเคฮะ เราไปถูก เรามาถูกนะฮะ ไม่ใช่ไปถูก โอเค complete อีกหนึ่งด่านนะครับ Rat Hole นะฮะ Mouse Hole ฮะ ไม่ใช่ Rat Hole <laughs> โอเคครับ Mouse Hole Stage Complete ต่อมา Protect the food นะฮะ ก็ Protect the food โอเค ไปกันเลยครับ We will run for diamond เกิดอะไรขึ้น Oh nice you came ขึ้นมาแล้ว Oh lost my face you have answered to my prayer. Let's try take care อ่านไม่ทันนะฮะ ภาษาอังกฤษอ่านยากอยู่แล้วก็ยากกว่าเดิมนะฮะสำหรับเรา ต้องมาต่อสู้กับฝูงมดฮะ อุ้ย แทนที่จะโดนตัวแท้งนะฮะ โดนเราฮะ
I've done my part. Can I rest now?
อู้โอเค เก็ต วิ่งยาวไปก่อนฮะ อุ๊บ มันยาวไม่ได้ฮะ เอ เอ แท่งหนามมันหลบเรานะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ วิ่งยาวมาเรื่อยๆนะฮะ ไม่หลบก็ได้ฮะ
Who was that strong? You don't need me.
I've done my part. Can I rest now? Do we really have to go against that? You can sleep.
เซอร์นาย ดารุไรโอ้ยังมียังรอดชีวิตได้อยู่ is still food left โอ้ยอาหารยังเหลือขอบคุณมาก You save our food storage เซอร์นายคุณ นี่เพยุง กี้กี้กี้โอ้น่าจะเรียกเพื่อนนะฮะ โอ้กองทัพมดฮะ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ๋อเป็นการปกป้องแบบหลายทางนะฮะ อย่ามาลอยฮะอย่ามาลอย ไปไม่ได้นะฮะ น่าจะต้องตามไปอย่างเดียวฮะโอเคมีทางไปแค่ทางเดียวนะครับคือ ตามไปครับ รางวัลหนึ่งอย่าง นั่นคือ โอเคครับความพิษอีกหนึ่งด่านนะครับ ด่านที่เราความพิษไปก็คือ Protect the food นะฮะก็ต่อไปก็เหลือแค่ หนึ่ง quest แล้วก็หนึ่งด่านย่อยนะครับ จัดไป จะดอปรอเราอยู่ โอ้ มี Mouse Hole มี อินฟอร์ แล้วก็ โอ้ เยอะแยะเลยนะฮะ detail ยับ ยิบย่อยนะฮะ ไม่ใช่ยับย่อย แต่อะไรก็อะไรเถอะครับ Stop Hurry and run ไปเรารีบขนมันไป อ้าว แหว
I've done my part. Can I rest now?
เพื่อนๆคิดว่าไว้ทำอะไรฮะ แสดงว่ามันเชื่อมโยงกันนะฮะ ลงไปครับ โอ้แดเขาอยู่ที่นั่น อ้าว หนูเอาไปต่อนะฮะ Hurry for them รีบตามเข้าไปแล้ว ก่อนไปต้องกลายเป็นศพนะฮะ
You don't look that You don't need. I've done my part. Can I rest now?
คุณว่าผมพลาดหรือยังฮะ ผมว่าผมพลาดแล้วนะ ตรงนี้ผมพลาดนะฮะ ต้อง ต้องแก้ไขใหม่นะฮะ ตอนนี้เราต้องกระโดดกลับขึ้นไปก่อน เพื่อให้มันดีนะฮะ ถ้ามันไม่ดีนี่คือต้องออกด่านเลยนะฮะ โอเค ผมรอตรงนี้นะฮะ คือโกงกันอย่างนี้เลยฮะ นี่คือรังหนู ปุ๊บ มาแบบแฮตทริกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือวิ่งมาอย่างนี้เลยฮะ นำ I choose one mom ฮ่าว้า
What's that now? You don't need to. This is enough, right? What a
Hey, you gay bot. Yes, yes, I will take care for everything. What happened? อ๋อฉันหน้าตาเหมือนหนูที่น่ารัก โอ้โห ฉันเป็นห่วงคุณมาก รอก่อน ฉันพูดกับพวกมันสักแบบ sorry anyway adventure you are pretty good I can see ผมว่าจะได้ไอ้ดอฟแน่เลย แต่เราได้แล้วอ่ะ ไม่น่ามาเลยฮะ ซ้ายนะฮะ คือได้แล้วล่ะ คือมันเคยได้นะฮะ ได้จากการเกลือนะฮะ โอเค ก็ไม่เป็นไรครับ ได้มาก็ดี Why you just running? Take close to contact Magician Love and Main อ๋อ ก็จะได้สองตัวนะฮะ แต่บังเอิญนะฮะ เราเกลือได้มาก่อนนะนะฮะ ทั้งสองตัวเลยฮะ
Is this a new blade?
อาร์มี่นะฮะ to fake mate ดูเป็นคู่ที่รักกันดีครับ ก็จบด่านย่อยของแผนที่หกแล้วครับ ก็เย่นะฮะ ที่เย่นี่คือดีใจที่ได้ไอ้เศษเมื่อกี้นะครับ เราสามารถเอาไปแลกของอัพตัวได้ ก็จบแผนที่ที่หกประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ จนจบ ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ผมก็กดไลค์ให้สักนิดก็ยังดีนะครับ หรือว่าถ้าไม่รบกวนไม่เหลือบากกว่าแรงเกินไป รบกวนกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้นะฮะ